สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกับการรีวิวสินค้านะครับ วันนี้สินค้าที่ผมนำมารีวิวนะครับ เป็นกล้อง PTZ ซีรีส์ใหม่ของ Telycam นะครับ รุ่น Explore SE นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง PTZ ตัวซีรีส์ล่าสุดที่เปิดตัวมาช่วงเมษายนนะครับ ของทาง Telycam นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Explore รุ่นตัวใหญ่ที่สุดของทาง Telycam นะครับ ซีรีส์ไม่ใช่สิ รหัสโมเดลนะครับ จะเป็น TLC 900 นะครับ กล้อง 4K ซึ่งตัวก่อนหน้านี้ที่ผมทำรีวิวไปจะเป็นตัว Vision Plus นะครับ เป็นตัว 4K ตัวนั้นจะเป็นรหัส TLC 700 จะเป็นตัวรองลงมาจากตัวนี้ครับผม ในส่วนตัวนี้นะครับ Explore ซีรีส์ Explore ตัวนี้จะออกมา 2 รุ่น คือรุ่น Explore ปกติกับรุ่น Explore SE นะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมนำมารีวิวจะเป็น Explore SE นะครับ สเปคเป็นไงบ้าง สเปคตัวนี้จะเป็นเซนเซอร์ 1 ต่อ 1.8 นิ้วนะครับ ความคมชัดจะอยู่ที่ 9 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ Optical Zoom ของตัวนี้จะอยู่ที่ 30 เท่านะครับ ซูมได้ไกลมาก body เป็นพลาสติกนะครับ มี 2 สีนะครับ มีสีขาวแล้วก็สีดำ ขนาดของกล้องก็จะใหญ่กว่าตัว 700 ระดับหนึ่งเลย ผมก็ไม่ได้เอาตัว 700 ขึ้นมาด้วยงั้นเดี๋ยวผมจะเอาขวดน้ำแล้วกัน ว่ามาเทียบกันว่ากับขวดน้ำเท่าไหร่ นี่เป็นขวดน้ำขนาด 600 มิลลิลิตร ขวดเล็กไปเลย แล้วก็กล้องตัวนี้มีไฟ trolley อยู่ตรงนี้ ไว้บ่งบอกไฟคิวของกล้องนะครับ ส่วนเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อข้างหลังนะครับปึ๊บโอเค พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับ มีอะไรบ้าง โอเค เริ่มจากทางซ้ายก่อนเลย กล้องตัวนี้สามารถต่อ micro SD card record ผ่านตัวกล้องได้นะครับ แล้วก็มีช่อง Line in สามารถหาแจ็ค 3.5 มิลนะครับ ที่เป็นออกจากมิกเซอร์เงี้ยมาเสียบเข้านี่ก็ได้ครับ แล้วก็เอา embed เสียงผ่าน SDI ผ่าน HDMI หรือ NDI ไปได้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Mini XLR นะครับ รองรับ Phantom เหมือนกัน แล้วก็เป็นพอร์ต Serial นะครับ RS 232นะครับ มี in มี out นะครับ แล้วก็ RS 422 หรือ RS 485 นะครับ เป็นหัว RJ 45 แล้วก็เป็นสวิตช์เปิดปิดได้ เพราะว่าหลายๆรุ่นกล้อง pan tilt zoom จะไม่ค่อยมีสวิตช์เปิดปิดน้อยมาก นี่ตัวนี้มีสวิตช์เปิดปิดมาให้ครับ แล้วก็ไฮไลท์หลักของตัวนี้ก็คือมีช่อง SFP นะครับ เป็นโมดูลที่เป็นเดินสัญญาณไฟเบอร์ได้นะครับ จะใช้กับ SFP to 12G นะครับ ไว้ในกรณีจะต้องการส่งสัญญาณภาพมากกว่า 100 เมตรนะครับ เพราะว่าสาย SDI มันสูงสุดได้ 100 เมตร แต่ถ้าอยากส่งไกลกว่านั้นอาจจะต้องผ่านตัวโมดูลไฟเบอร์นี่ครับ ตัวนี้มีพอร์ต Genlock นะครับ SDI 12G นะครับ ตัวนี้เป็น 4K 60 ได้นะครับ แล้วก็อีกพอร์ตข้างๆก็จะเป็น 3G SDI นะครับ สูงสุด 1080 60p นะครับ แล้วก็ HDMI 4K 60 ได้นะครับ แล้วก็ USB-C สามารถเชื่อมต่อโดยไม่ต้องผ่านการ capture ครับ USB เสียบเข้าคอมเลย สูงสุดที่ 4K 30 นะครับ แล้วก็พอร์ต LAN RJ45 นะครับ 10/100/1000 นะครับ รองรับโปรโตคอล NDI ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับ มี NDI ที่เป็น Full NDI แล้วก็ NDI HX เวอร์ชัน3 นะครับ สามารถส่งผ่านสัญญาณ NDI ได้นะครับในการส่งภาพส่งเสียงอะไรเงี้ยไปครับอ๋อแล้วก็รองรับ PoE พัดๆนะครับ เวอร์ชัน PoE BT ครับ แล้วก็จะเป็นพอร์ต DC ครับ ส่งไฟเลี้ยง 12 โวลต์ครับในส่วนข้างล่างนะครับ ในส่วนข้างล่างนะครับก็จะมีรูน็อตต่อเพจกล้องนะครับ ก็มี IP กล้องครับ นี่ครับเป็นรหัสโมเดลกล้องนะครับ เป็น TLC 900 IP 30 4K NDI AB เป็นรหัสซีรีส์ TLC 900 นะครับ IP ก็คือ control หรือส่งภาพผ่าน IP ได้นะครับ 30 ก็คือ Optical Zoom นะครับ 30 แล้วก็รองรับขนาด 4K นะครับ ก็มี NDI แล้วก็ AB คือมี Auto Tracking นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สีดำ Black ครับ Expo SE นะครับ ตอนนี้เป็น IP default ของกล้องนะครับ เวลาเราได้ไปแล้วก็ไป config ผ่าน IP นี้ก่อนนะครับ ไปเปลี่ยน IP ตาม ตามหน่วยงานของเราทีหลังได้นะครับ ครับผมในการรีวิว มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องการใช้งานเดี๋ยวจะเป็นคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ทั้งกี่รูปแบบดีสองอ่ะผ่านรีโมท LR แล้วก็ผ่านเป็นเว็บ UI แล้วก็การไปใช้ในโปรแกรมต่างๆ ใช้ใน OBS ใช้ใน vMix นะครับ เดี๋ยวก็จะอยู่ในคลิปนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ